พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเพื่อโลกเพื่อเรานะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทาง TNN 24 นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับในการติดตามปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและพลังงาน รวมไปถึงเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้เราทุกคนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข แล้วก็มีสุขภาวะที่ดีขึ้นกับคุณภาพสิ่งแวดล้อมและพลังงานที่ดีขึ้นครับ ช่วงแรกของรายการครับรายการจะนำเสนอเกี่ยวกับการลงพื้นที่นะครับจะไปติดตามสภาพความเสื่อมโทรมของคลองสำโรงส่วนพลิกฟื้นคืนฝันนะครับจะไปติดตามผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ช่วงเปิดใจไขปัญหาครับวันนี้ไปสัมภาษณ์คุณไพลินชูโชติถาวรนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท IRPC จำกัดมหาชนกับเป้าหมายของ IRPC ด้านสิ่งแวดล้อม ส่วนช่วงร่วมมือร่วมใจนะครับบริษัท East Water จำกัดมหาชนนะครับก็มีการมอบเงินจำนวน 5 ล้านบาทให้กับโครงการหลวงครับช่วงลงพื้นที่นะครับวันนี้จะไปติดตามปัญหาที่เกิดขึ้นที่คลองสำโรงนะครับซึ่งถือว่าเป็นสายน้ำหรือว่าแหล่งน้ำสำคัญของชาวสมุทรปราการนะครับโดยปัญหานี้ครับมีเรื่องของทั้งน้ำแล้วก็ตะกอนดินบริเวณคลองดังกล่าวนะครับก็เรียกว่าณปัจจุบันมีการปนเปื้อนอย่างร้ายแรงนะครับซึ่งผลก็มาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่เข้ามาตั้งในพื้นที่เป็นจำนวนมากส่งผลให้น้ำที่เคยใสสะอาดกลับมาเป็นน้ำที่เน่าเสียและมีกลิ่นเหม็น ปัญหานี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ช่วงลงพื้นที่สนับสนุนโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ปัจจุบันน้ำเสียจากภาคอุตสาหกรรมจำนวนมากถูกปล่อยลงสู่แหล่งน้ำปริมาณที่สูงมากทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติปรับตัวตามไม่ทันในที่สุดน้ำที่เคยอุปโภคและบริโภคได้ก็กลายเป็นเพียงแค่น้ำเน่าเสียส่งผลกระทบให้สิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้สำหรับจังหวัดสมุทรปราการมีคลองเป็นจำนวนมากที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างและตลอดสองฝั่งคลองก็เป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมประเภทต่างๆอย่างมากมาย
ที่ประเทศไทยมีการพัฒนาอุตสาหกรรมมาเนี่ยตั้งแต่ 3-40 ปีที่ผ่านมา 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นมากมาย มีเป็นหมื่นๆโรงงานนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็จะกระจุกตัวกันอยู่ในภาคกลางของเรา ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นหลักนะฮะซึ่งมีเป็นหมื่นโรงงานโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียเนี่ยก็มีประมาณ 5 6 7 พันโรงงานเป็นอย่างต่ำนะฮะในปริมาณมากทั้งนี้เนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยมักจะมีการเกี่ยวข้องกับการใช้สารเคมีอันตรายมากมายตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ใช้ในการผลิตและแน่นอนว่าสารเคมีเหล่านี้เนี่ยในปริมาณเท่าไหร่ก็ตามหรือกี่ชนิดก็ตามเนี่ยย่อมปนมากับน้ำเสียนะฮะจะมากจะน้อยก็ตามไม่ว่าจะบำบัดหรือไม่บำบัดก็ตามแน่นอนจะต้องส่วนหนึ่งจะต้องมีปนมากับน้ำเสียนะฮะที่สำคัญเองเนี่ยกฎหมายในปัจจุบันเนี่ยที่ควบคุมน้ำเสียเนี่ยก็ยังอนุญาตให้ปล่อยสารพิษอันตรายออกมาได้แต่ในปริมาณที่จำกัด สิ่งที่น่ากังวลคือว่าสารพิษเหล่านี้เนี่ยที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันมีสามารถสะสมในสิ่งแวดล้อมได้หลายตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติหรือไม่สามารถที่จะ ถูกเอาออกได้จากกระบวนการผลิต แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยสารเคมีเหล่านี้สามารถสะสมได้ในห่วงโซ่อาหารนะฮะ Greenpeace เคยลงเก็บตัวอย่างน้ำแล้วนะครับในคลอง 3-4 คลองนะฮะอย่างเช่นคลองสำโรงคลองบางนางเกร็งคลองบางปะกดที่มันเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะอย่างเช่นคลองสำโรงเป็นต้นที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย เราตรวจพบแล้วเนี่ยก็คือว่า มีสารโลหะหนักประเภทตะกั่วทองแดงนิกเกิลสังกะสีเนี่ยสะสมอยู่ในทั้งน้ำแล้วก็ตะกอนดินนะฮะอย่างในตะกอนดินเนี่ยก็มีสูงมากกว่าปริมาณที่ กำหนดเป็นมาตรฐานว่าจะ อันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือว่าเป็นตัวเชื่อไม่เห็นว่าสารเคมีที่ถูกปล่อยออกมาจากน้ำเนี่ยแม้ว่ามันจะอยู่ในกฎหมายก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันได้สะสมแล้วในสิ่งแวดล้อมนะฮะในตะกอนดินหมายถึงว่าสัตว์อยู่ในตะกอนดินเหล่านี้เนี่ยมันก็จะได้รับสารพิษไปในตัวสัตว์เหล่านี้เนี่ยก็จะกินต่อกันเป็นทอดๆลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยก็เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคของคนไทยการที่อุตสาหกรรมเนี่ยยิ่งปกปิดข้อมูลไม่มีความโปร่งใสเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจจาก ภาคส่วนอื่นอย่างภาคประชาชนคนที่อยู่ข้างโรงงานเองเนี่ยเขาก็ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกับทางโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งมันก็ไม่มีผลดีแต่ขณะเดียวกันถ้ามันมีการโปร่งใสเนี่ย แจ้ง สนับสนุนกฎหมายการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยแจ้งว่าเขาใช้สารเคมีอะไรออกมาบ้างปล่อยอะไรมาบ้างปริมาณเท่าไหร่ใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วมันก็จะสามารถพัฒนาขึ้นไปควบคู่กันไปได้ทั้งสังคมแล้วก็อุตสาหกรรมนะครับ
แรกๆก็ทางนี้ก็สภาพน้ำดี ดินเดินไม่เสียไม่เน่าไม่เสียนะคะ อยู่กันตามในคลองนี้ก็มีน้ำขึ้นน้ำลง เวลาน้ำลงเราก็จะลงกุ้งกัน พอมีกุ้งมีปลารับประทาน แล้วก็มาระยะหลังตั้งแต่ลงน้ำบุญเริ่มมา ก็มีปัญหาเรื่องน้ำ น้ำก็จะปล่อยน้ำเน่าน้ำเสียพวกน้ำสีมา ก็มีผลกระทบเรื่องน้ำเน่าเสีย ก็น้ำก็ใช้ไม่ได้ ตามคลองนี่ใช้ผลประโยชน์อะไรไม่ได้
ย้อนไปประมาณ50 ปีนะ แบบเมื่อก่อนได้ดี ผักปลาอะไรหากินได้ง่าย กุ้งปลาอะไรได้หมดเลยนะ ผักเผือกกินได้หมดอ่ะ มาเดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่ได้เลยน้องปาล์มเฮีย่าเอาน่ะ ไม่เองอะเอายังไงแบบว่า มันใช้อะไรไม่ได้เลยเมื่อก่อนน้ำอะก็ใช้ได้กุ้งปลามีหมดเลยนะว่าตอนนี้อะไรมันก็ใช้ไม่ได้เลยไม่เหมือนก่อน เดี๋ยวนี้ ไม่เหมือนเดิมสารพิษฟันโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยภาพที่เห็นเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าห่วงเพราะว่าเมื่อที่ใดมันมีโรงงานอุตสาหกรรมมาเนี่ยชุมชนตรงนั้นก็มักจะอยู่ไม่ได้คุณภาพชีวิตเขาไม่ได้ดีตามการพัฒนาอุตสาหกรรม นะฮะคือสิ่งที่ภาพที่เห็นกันอย่างชินตาคือว่า ชุมชนที่อยู่บริเวณอุตสาหกรรมเนี่ยมักจะมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีนะฮะเขาไม่สามารถ ประกอบ ชีวิตดำเนินชีวิตได้เหมือนเดิมอากาศเสียน้ำเสียใช่ไหมฮะบ้านเรือนเขาก็ค่อนข้างที่จะคับแคบบ้านช่องคับแคบแล้วก็ คุณภาพชีวิตแย่ลงมาตามไปนะฮะมีขยะมีน้ำเสียมีอะไรมาเนี่ยมันก็ ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันร่วมกันได้
นับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับการใช้สารเคมีเป็นหลักของภาคอุตสาหกรรม หากยังมีการปล่อยน้ำเสียปนสารพิษลงสู่ลำคลองเป็นจำนวนมากต่อไป สิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อม และร่างกายมนุษย์ คงต้องเผชิญกับวิกฤตที่ไม่มีวันสิ้นสุด
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามพลิกฟื้นคืนฝันครับ